สวัสดีจ้า สวัสดีสำบายดีจ้า มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเนาะจ้าเนาะลงมือเกี่ยว
แล้วเอาขึ้นละบาด เอาขึ้นรถพร้อมรถ
ข้าวเจ้ากลางจ้า
พูดย่อขึ้นรถพร้อมรถ
เพิ่งเกี่ยวได้แปลงหนึ่งจ้า
บ่ย่อขึ้นไปโลด
ไร่ครึ่ง ได้ไร่ครึ่งจ้าเรามาเทจ้ามันเต็มอุ้มเนาะจ้าเนาะ รถนี่คือรถอุ้มรถเกี่ยวตัวคันนี้เป็นรถอุ้มจ้า เพิ่นก็จะเกี่ยวได้เต็มอุ้มแล้วเพิ่นก็เอาขึ้นมาเทนะจ้า ข้าวก็ จะงามแน่อยู่จ้า แต่เพิ่นก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยหลายเด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นใส่มูลขี้ไก่จ้ามูลไก่
เกี่ยวเลยพี่น้องเขาเจ้ากลางเขาเจ้ากลาง
พอเพิ่นเทแล้วเพิ่นก็มาเกี่ยวอีกจ้า
โอ้โหโอ้โห
เกี่ยวแปลงที่สองจ้าแปลงนี้
โอ้ เขาจะได้เจ้าอะไร
ประมาณ2 ไร่จ้าตัวนี้
จะผ่าแก่เขาด้วยพี่น้อง
ทีมงานเพิ่นก็หลายหลายจ้า
กินเขาก็จะกิน
ทีมงานกำลังใจเพิ่นก็หลายเด้อจ้า
เกี่ยวเขา
อยู่กระต๊อบน้อยนี่เพิ่นพากันกินข้าวจ้า
เขา
ผู้หิวข้าวก็กินก่อนเปลี่ยนกันจ้า เพราะว่า
ขึ้นรถนั่ง
กินข้าวก็กินพร้อมกันบ่ได้เนาะจ้างานเพิ่นเร่งรีบหลายช่วงนี้ งานหนาแน่นจ้างานรถเกี่ยว ต้องเข้าคิวไว้ ถ้าบ่เข้าคิวไว้คือบ่ได้คิวพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ข้าวเจ้ากลางเนาะจ้ะเนาะ ก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เลยใส่
ไปก็อีกือผมก่อน
ข้าวหอมมะลิข้าวเจ้าใหญ่จ้ะ
โอ๊ย ไปก็อีกือก่อนกูก็สิได้อันนั้นแหละ วัน
ช่วงนี้ข้าวเป็นราคาเด้อจ้ะ
มันเราสิไปของมัน
ข้าวเป็นราคา
ลบมาจัดโทรศัพท์แล้วก่อนเนาะ
ขายข้าวดิบจ้ะเกี่ยวแล้วคือเอาไปขายโลดบ่หาแต่ตากบ่แม่นข้าวแห้งเด้อจ้ะข้าวดิบนี่
ว่าได้ปานนั่นจะบอก
ช่วงนี้ ได้แสนละ
แล้วเราก็ไปส่งเพิ่นได้บาทนี่
1,450 จ้ะ เพิ่นก็จะพาเอาไปขายจ้ะ
พอ เฮ็ดหน้าอยู่เบิดปีเฮ็ดแล้วเพิ่นเอาไปให้เพิ่นเด้
พอเกี่ยวได้ ประมาณ 40-50 สอบเพิ่นก็สิแก่ไปขายนำนะจ้ะ
บ่แม่นบ่เป็นเขาเจ้าของ
แก่ไปขายนำ
เอาไปส่งเจ้าของหน้าเขานั่งถ่าอยู่
รถเพิ่นก็พร้อมเด้อจ้ะ นี่
เขาบ่ได้มาเฮ็ดทุกข์เฮ็ดยากของเพิ่น
รถเพิ่นก็พร้อมสอบก็ใหญ่คัก
ได้จักสอบเฮ้ยทั้งเบิดนี่
สอบยูเรียเพิ่นใส่
มันแม่นได้ 30บ่ประกง
สอบยูเรียเลย หน้าแปลงนี่2 ไร่จ้ะแต่ว่าเพิ่นได้หลายนี่
ข้อสอง
มีแต่สอบใหญ่ๆ
โอ้เกือบกูหมื่น
ต้องทยอยเอาไปขายนำมันขายเปียกเลยเห็นบ่ตาก
โอ้ยูเรีย ยูเรียยูเรีย
เขาว่าข้าวปีนี้จะราคาดีถ้าตากแต่ว่าเพิ่นเมื่อยเพิ่นบ่มีแรงตากจ้ะ นี่ ราคาข้าวมื้อนี้ก็แสนละ
37บ่
1,440จ้ะ
คาดว่า
ช่วงตอนนี้จ้ะ
บ่ถึงสองกับหมื่นไปปลาย
ตอนนี้
<laughs> หมื่นไปปลายปลายหลายปานใดล่ะบัดนี้ <laughs>
ฟ้าวจ้ะก็ต้องฟ้าวเนาะจ้ะเนาะนี่ล่ะชาวนาเฮาพอเฮ็ดนาแล้ว
ก็ไข่อยู่แหละเนาะมันสิบ่ไข่
เกี่ยวข้าวแล้ว เฮาก็ขนไปขายแล้วจ้ะ เอาไปส่งเจ้าของเพิ่น เฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะคันเฮาบ่ขายก็บ่ได้ ค่ารถเกี่ยวค่ารถไถเนาะจ้ะค่าปุ๋ย มันหลายอย่างหลายแนวเฮาลงทุนแม่นบ่จ้ะ ลงทุนหลายอย่างเฮามีแต่จ้าง
แล้วล่ะก็เอาไปขายได้บัด
แต่ว่าทุกมื้อนี้ลูกหลานเฮาก็บ่ได้อยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะมีแต่ผู้เฒ่าเฮ็ดนา
ไป
นี่เพิ่นเอามาเทอีกแล้วจ้านี่ มาเทอีกแล้วนี่ ขึ้นขนขึ้นรถรอบสองอีกได้อจ้านี่คือเอาไปขายแล้วรอบแรก
เออเอาไว้นี่ซะก่อน
คือรอบสองจ้ะ
ข้ามาก่อน
รอบสองนี่คือแปลงนี่3 ไร่จ้ะก็จะห
เอาสอบมา12 สอบเว้ย
น้าพี่หน้าน้องเพิ่นนะจ้ะ นั่นก็เกี่ยวหน้า น้องเพิ่นน้องสาวเพิ่นบัดนี้ก็มาเกี่ยวหน้าน้องชายเพิ่น หน้าสามเจ้าจ้ะต่อกันอยู่นี่ไปเกี่ยวนี่ เกี่ยวแล้วแต่ละเจ้าก็สิแก่ไปนำเนาะจ้ะเนาะ จั่งบ่หลงกันนะจ้ะ สอบเพิ่นก็บรรจุใหญ่คัก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บ่สอบน้อยเด้ เต็มที่ผู้ย่อ รถเจ้าของรถก็พร้อมเต็มที่ แกเบิดมื้อเจ้าของรถนี่บ่ได้พักผ่อนเลยนี่ แกเข้าไปลงสีพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะชาวนาเฮา กลางทุ่งนาเลยไปบาดนี้นี่คือเจ้านี้
ไปเข่าคอยเข่าคอยตัวนี้เต็มรถ อะหยะ
หน้า3 ไร่เด้พี่น้องนี่เจ้านี่3 ไร่นี่เพิ่นก็เอาไปกินแน่อยู่ นี่คือข้าวเจ้าเนาะจ้ะเนาะ
บ่พอแล้ว
ไปแล้ว ลบมาเอาอีกแล้วพี่น้อง
มา ข่อยบ่แข็งแรง
เจ้าหนึ่งนี่
เอาโอ้ โอ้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  ผู้หญิงซื่อๆเด้แข็งแรงตึงตัง
ช่วงนี้รถแก่ข้าวนี่ก็บ่ได้พักผ่อนคือกันจ้ะ
งานสู้ตายว่าซั่น
นี่พี่ยิ่งซื่อๆได้จ้ะนี่
โอ้น อุ้ย
แข็งแรง เบิ่งเพิ่นย่อ
เอ้า
แข็งแรงตึงตัง พูด เบิ่ง เก่งคัก